สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ กับรายการติดตามหุ้นลุ้นไปต่อประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด แป๊บเดียวก็วันศุกร์แล้วเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นของเพื่อนๆกันครับว่าแต่ละตัวนะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman ให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วจะเป็น Sub Subscribe นะครับ สีเทานะครับ แล้วก็ขึ้นมาติดตามแล้วนะครับ สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ กดปุ่มสมาชิกนะครับ แล้วก็ตามรูปเลยนะครับ แล้วก็พอเป็นสมาชิกแล้วนะครับ สามารถเข้าที่ช่อง isalaryman นะฮะ จะมีแถบเฉพาะ Member Only ให้นะครับ สามารถเข้าไปดูคอนเทนต์ได้นะครับ สำหรับสมาชิก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นกันเลยครับ เค ซี อี นะครับ เค ซี อี เค ซี อี โอ้ขึ้นมาสวยๆนะ สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด วันนี้ขึ้นมาตอนบ่ายครับ ตอนบ่ายเทแล้วอะ อะไรเร็วจัง เพิ่งขึ้นมาฮะ โอ้โห เทเลยนะครับ อือหือ อุตส่าห์ขึ้นไป โอ้ย ไม่ถึงฮะ แค่ไปแตะนะครับ แปดสิบห้า นะครับ ไปโผล่มานิดนึง แปดสิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วก็ร่วงลงมาครับ เพราะฉะนั้นแนวนี้ก็ต้องลุ้นต่อนะ นะครับ ว่าจะพักตัวแถวนี้ได้ไหมฮะ แปดสิบสองจุดสองห้า นะครับ หรือจะลงมาเลยเนี่ย แปดสิบเอ็ดจุดห้า แปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็งัดกลับขึ้นไป แต่ถ้าไม่ไหวนะ ลงมาที่เดิมเลยนะครับ แปดสิบ บาทนะครับ สำหรับ เค ซี อี นะครับ ทำให้ภาพ Time Frame Day เป็นไงครับ โอ้โห สร้าง สร้างยอดนี้มาเลยฮะ เสานี้มาเลยนะครับ ก็ลุ้นต่อครับ วอลลุ่มมาสักขนาดนี้เนาะนะครับ ตัวถัดไปนะครับ ไปดู ฮาน่าครับ แทงยาวๆเหมือนกัน โอ้ แต่ก็สามารถขึ้นทะลุ แปดสิบจุดเจ็ดห้า ได้ เดี๋ยวไปดู หกสิบ สินะครับ ระหว่างวันครับ ขึ้นต่อเนื่อง เอ้ย แต่ฮาน่าทรงโอเคกว่าเนาะนะครับ ขึ้นไปครับ แล้วก็พัก พักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ อ่ะ ก็มีโลทำไว้ตรงนี้ครับ แปดสิบจุดสองห้า นะครับ ก็ลุ้นครับว่าจะทะลุต่อได้ไหม ต้องทะลุเท่าไหร่ แปดสิบสองจุดสองห้า เนาะ ทะลุขึ้นไปนะครับ อ่ะ ตัวถัดไปนะครับ KBank ครับ KBank หกสิบ เป็นไงฮะ ทำเป็น หกสิบ อุ้ย ตรงนี้ที่หล่นไปใช่ไหมครับ ยกขึ้นมาอยู่ในโซนนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ครับ ไปได้สุดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า หมดแรงก่อนฮะ ก็ทำให้ KBank ฮะ ยังอยู่ในโซนนี้ครับ ไซด์เวย์อยู่โซนนี้ครับ ลุ้นกลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้าไม่ไหวนี้อย่าหลุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับถ้ายังคงประคองได้ก็ลุ้นกลับขึ้นไปฮะทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ให้ได้สำหรับ KBank นะครับ Time Frame Day ภาพรวมก็ อ๋อโอเคแบบนี้นะครับพักขึ้นมาแล้วพักตัวนะครับถ้าเป็นไม่ได้ยกขึ้นสวยๆเลยนะครับต้องทะลุร้อย ถ้าสวยๆจริงๆนี่นี่เลยนะทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับขึ้นไปนะครับจะดีมากนะครับ สำหรับ KBank นะฮะเดี๋ยวนะ ถ้าลงลงได้ไหมได้เนี่ยนะครับนี่ภาพ Time Frame Day โอ้โห ถ้าลงแรงนะได้ถึงนี่เลยนะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า นะครับเดี๋ยวจะเป็นตัว ตัวนี้เลยฮะ Double Top <laughs> ไม่มั้งนะครับอ่ะลุ้นงัดขึ้นไปแล้วกันตัวถัดไป InTouch ครับ InTouch ขึ้นมาแล้วบริเวณเต็มที่ครับ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า เนาะแล้วลงมาทำโลต่ำสุดที่ เจ็ดสิบแปด ยกขึ้นมาได้ครับอยู่ในโซนนี้ครับ แปดสิบเอ็ด เข้าไปดู Time Frame หกสิบ สิครับ พักตัวอยู่อ่ะ พักตัวอยู่ลุ้นงัดขึ้นไปนะทะลุ แปดสิบสามจุดเจ็ดห้า ได้เฮ้ยโอเคนะครับเนี่ยฮะงัดขึ้นไปนะครับทะลุ แปดสิบสามจุดเจ็ดห้า มายืนโซนนี้ได้แจ่มนะครับแต่แต่ต้องลุ้นนะฮะถ้าชนไม่ผ่านก็อยู่ในกรอบนี้นะครับสำหรับ InTouch ตัวถัดไป เค ที ซี ครับ เค ที ซี โอ้ยจังหวะตรงนี้เดี๋ยวขอตีแนวรับเพิ่มนะเนี่ยครับ แถวเนี้ยฮะ อืม ปึ๊บกำลังขึ้นอ่ะเนี่ยนะครับไปได้เต็มที่เท่าไหร่ หกสิบห้าจุดสองห้า ครับแล้วก็ รับไม่อยู่แล้วก็ร่วงแล้วหลุดหลุดหลุดมา หกสิบสอง กลับแตกกลับขึ้นไปก่อได้อะเพราะฉะนั้นต้องงัดขึ้นไปนะครับทะลุเหนือ ชัวร์ๆนะสวยๆนะ หกสิบสี่จุดสองห้า ให้ได้จะสวยนะไม่งั้นขึ้นมาแค่นี้อาจจะลงและย่อแล้วพักได้นะนะครับสำหรับ เค ที ซี นะครับ ภาพรวมขึ้นมาแล้วแล้วก็ลงมาย่อพักอยู่แถวนี้นะลึกไปหน่อยอ่ะกลับมาโซนนี้นะนะครับ ตัวถัดไปครับ ติดล้อครับ เส้นแดงนี้เราเอาไว้ใช้ เป็นอะไรฮะราคา ไอ พี โอ <laughs> อย่าลงมานะครับติดล้อโอเคยกขึ้นไปจังหวะตรงนี้ไม่ค่อยดีนะสามสิบเก้ายืนไม่ได้ครับลงมาเอ้าเดินหลุด เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบตรงนี้ฮะ สามสิบแปดจุดห้า ก็เอาไม่อยู่หรอกมาตื้อๆแถวสามแปดสองห้าก็ต้องลุ้นนะ รับอยู่ไหมนะครับต้องงัดขึ้นไปเหนือสามสิบเก้าให้ได้ถ้าไม่ไหวนี่ลงมาเจอกัน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะกลับมาลงอีกรอบนึงดูดิแทนที่จะขึ้นไปเนาะลึกหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าจะขึ้นนะครับสำหรับติดล้อ ตัวถัดไป VPO ครับ ตัวนี้ร้อนแรงนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะนะครับ ขึ้นโหจะขึ้นไปไปทำไฮ สองจุดสี่หก นะครับ ไฮ สองจุดสี่หก แล้วก็แนวเท่าไหร่อ่ะ สองจุดหนึ่งหก รับไม่อยู่ครับ หลุดมาอุ้ย ชั่วโมงสุดท้ายเลยนะครับ มา สองจุดศูนย์สี่ สองจุดศูนย์สี่ แล้วยกกลับมาปิด สองจุดหนึ่งแปด โอ้ เคลียร์คนออกแล้วนะฮะนะครับ เพราะฉะนั้นแนวนี้ครับ โซนแนวนี้นะครับ ถ้า VPO ยังคงเล่นแนวนี้ได้ก็โอเคครับ ลุ้นไป สองจุดสามแปด ได้อยู่นะ ถ้าเกิดแนวนี้นะ แต่ถ้ายังหลุด สองจุดหนึ่งหก อีก หลุด สองจุดหนึ่งสอง โอ้ย ไม่ค่อยดีครับ จะมาเล่นโซนนี้เลยนะครับ สำหรับ VPO ตัวถัดไปครับ CHG โอเค ยินดีกับเพื่อนๆด้วยครับ มาแล้วนะฮะ กลับมาแล้วนะครับ มาทีก็โอเค แรงดีเงี้ย ดีแล้วฮะ จะได้ขึ้นไป สี่ บาทเร็วๆใช่ไหม รออยู่ใช่ไหมนะครับ นี่ครับ กลับขึ้นมายืน สามจุดแปด ได้แล้วก็ทะลุแนว สามจุดแปดหก ได้ฮะ ปิดที่ สามจุดเก้า เกาะแบบนี้ครับ มั่นๆ เกาะมั่นๆ แล้วยกขึ้นไปนะ สำหรับ CHG นะครับ ลุ้นไปต่อนะครับ ตัวถัดไปครับ CPI ครับ CPI ช็อตจังหวะนี้ครับ เนี่ยครับ พักตัวอยู่โซนนี้มาสักพักจนสามารถเบรกแนวนี้ได้ สี่จุดสอง อันนี้ไม่ถึงนะครับ อันนี้ขึ้นไปได้แค่นี้ ลงมาแล้วก็นี่ครับ เบรกมาตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวาน วันนี้ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อได้ สิบเอ็ดโมง หลังจากนั้นร่วงครับ ทำ ทำไฮไว้ที่เท่าไหร่ครับ สี่จุดเก้าสี่ เนาะ แล้วก็ร่วงลงมาฮะ ทำโล สี่สามหก ก็แนวถัดไป สี่จุดสาม หรือแนวเดิมฮะ สี่จุดสอง นะครับ ก็ลุ้นงัดกลับขึ้นไปนะ นะครับ จงขึ้นไป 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 ถ้าไม่ได้นี่แล้วหลุด สี่จุดสอง งานเข้านะครับ กลับมาลงมาลึกได้ถึง สี่ บาทเหมือนเดิม กลับมาโซนเดิม เพราะฉะนั้นกลับขึ้นไปเถอะ ขึ้นมาแล้วอะเนาะ ตัวถัดไปครับ อ่านว่าอะไร สมาร์ทได้ไหม โอเค อ่ะ ยังไม่ได้พิมพ์ชื่อหรอ สมาร์ทนะครับ นี่นะครับ โซนนี้ครับ โอ้โห สวยนะ นะครับ ปึ๊บ เบรกขึ้นมา พัก แล้ว เนี่ยฮะ ลงมาแล้วนี่ อุ้ย เกือบหลุด เกือบหลุดฮะ ตั้งหลักได้แล้วไปเลย เออ เนี่ย นะครับแนวแนวเนี้ยนะครับอืม ตรงนี้กล่าวว่าโอ้จะรอดไหมเนี่ยครับและไม่หลุดพอไม่หลุดนี้ งัดขึ้นแล้วไปเลยนะ วันนี้เลยนะครับไปเลยทีเดียวโอ้โหแรงมาก แรงทั้งวันนะครับตอนปิดยังแรงเลย แท่งแบบนี้ก็ต้องลุ้นต่อฮะว่าจะเปิดกระโดดไหมนะครับแล้วก็ยังไงก็เนี่ย แนวต้านนี้จะเป็นแนวรับไปละ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ สำหรับ สมาร์ทนะครับโอ้โห volume มา ดูดิ ขึ้นไปยิงครั้งแรก หนึ่งจุดสองหก ถอยมาเฮ้ยไม่ฉันเล่นต่อเว้ยไปเลยครับสี่แท่งรวดตัวถัดไปครับ CAZ ถึงไหนแล้วฮะ อืม หลังจากที่โซนแนวสามแปดสอง สามเจ็ดหกรับไม่อยู่ร่วงลงมาฮะ อี เอ็ม เอ แปดเก้ารับอยู่นะ นะครับรับอยู่แล้วก็ กลับขึ้นมาครับบททดสอบครับต้องทะลุ สามจุดแปดสอง เข้ามาเล่นโซนเดิมนะครับตอนนี้ครับอย่างน้อยก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ CAZ นะครับ ดูซิจะกลับไปยืนเหนือสามแปดสองได้ไหมนะครับ ภาพตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ยกกลับขึ้นไป ตัวถัดไปครับ SKN SKN อยู่ในกรอบเนี่ยครับปุ้ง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  จนท้ายที่สุดสุดท้ายวันนี้งัดขึ้น พุ่งเลยนะครับพุ่งเลยและอีกแท่งหนึ่ง ไม่โอ้โหน่าจะแบบอีกสักแท่งเนาะ <laughs> นะครับมาปิดที่ เจ็ดจุดห้าห้า ครับมีทำโลไว้ที่ เจ็ดจุดสาม นะครับก็ยังภารกิจยังไม่ผ่านนะฮะเนี่ยครับก็ต้องทะลุ เจ็ดจุดเก้าห้า ให้ได้นะครับไม่งั้นก็จะเนี่ยแบบนี้ครับกลับมาแบบเดิมกลับมาแบบเดิมเนาะเพราะฉะนั้นทะลุขึ้นไปให้ได้สำหรับ SKN ตัวถัดไปครับ เอ เอส เอ เอส โอเคครับไต่ระดับแล้วนะครับหลังจากเบรกด่านนี้มาได้แล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วนะพุ่งขึ้นมาแล้วนะครับพักแล้วก็ขึ้นไปต่อ โซนสิบแปดบาทดูถ้าจะมีปัญหาอยู่นะครับไม่ผ่านง่ายๆนะอ่ะลงมาย่อมาพักนะครับสะสมพลังแล้วงัดขึ้นไปยืนสิบแปดบาทให้ได้สวยๆนะครับสำหรับ เอ เอส นะ ถัดไปครับ คัมเวล คัมเวลโอ้โหตรงนี้โอเคครับพัก ปึ๊บโอ้ไต่ระดับได้อยู่ได้อยู่เนาะเนี่ยครับแนวนี้แบบนี้ได้อยู่นะครับลำเลียงขึ้นไป ไฮทำได้สุด ไฮตรงนี้ สามจุดหกแปด แล้วเขาไปได้สุด สามจุดหกสี่ ขึ้นไปแล้วแล้วก็ลงมามาปิดนี่ฮะ สามจุดห้าสี่ ก็อาจจะลงมาย่อมาพักก่อนไหม แล้วก็ไปอีกทีนึงฮะ หรือว่าจะขึ้นต่อเลย นี่ก็โหเขาขึ้นต่อเหมือนกันนะนะ อีกสักแท่งสองแท่งนะครับ ก็ สามหกแปด ครับ ทะลุให้ได้นะครับ ด่านถัดไปก็ สามแปดสอง เนี่ยฮะ แถวๆนี้ก็เริ่มจะ มีแรงขายแล้วแหละนะครับ นี่แถวนี้นะครับ ทรงโอเคครับ งัดขึ้นไปได้มาเล่นโซนใหม่ ตัวถัดไปครับ เอ เอ็ม เอ โอ้โห นี่โซนบนนะครับ ดูซิถึงไหนฮะ อันนี้เบรกได้ อ่า สวยนะครับ ตรงเนี้ยขึ้นมาสวยแล้วนะครับ หลังจากนั้นไปถึงเท่าไหร่ครับ ผมลองตีเลยนะครับ แนวนี้ หกจุดสี่ ชำเลืองซ้าย โอ้ ยังขึ้นได้อีกนะ นะครับ เอาจริงเนี่ยครับ ด่าน ด่านเดิมเขาอยู่แถวแถวเนี้ย เนี่ยนะครับ หกจุดหกห้า นะครับ แต่ด้วยขึ้นมาแบบชันๆแบบนี้ฮะ ไทม์เฟรม หกสิบ นะ แท่งๆๆนี้ฮะ ก็ต้องระมัดระวังครับว่าจะมีเทไหม แต่ถ้าเปิดมา ไปต่อก็กระโดดไปเลยนะ นะครับ ถ้าหลุดก็ระวังด้วยนะครับ อาจจะแนว หกจุดหนึ่ง วางไว้ก่อนนะครับ หกจุดหนึ่ง หรือลงมาลึกก็ หกจุดหก ห้าจุดแปด หรือมาแนวนี้เลยครับ ห้าจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มชันๆแบบนี้ก็โฟกัสดีๆนะนะครับ ถัดไปครับ หุ้นยูครับ หุ้นยูโอมีวาดไว้ด้วย อ่า เอาขึ้นมาละ เอาลบก่อน ลบก่อน อืม จังหวะตรงนี้ไม่สวยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนี่ย ขึ้นมาแล้วลงมาพักตรงนี้ไม่สวยครับ ดันหลุดทำให้ ความลึก มันลึกมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ต้องทำคือเนี่ยครับ ต้อง ดันขึ้นไปเหนือทะลุ หนึ่งจุดแปดสอง ให้ได้ ถึงจะโอเคอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นชนแล้วเด้ง ชนแล้วเด้งแล้วลงต่อนี้ ลำบากเลยนะ อีกปราการด่านหนึ่งฮะ ห้ามลงเลยนะ นี่เลยนะครับ เอาตรงนี้เลย วางไว้เลย หนึ่งจุดห้าแปด เพราะฉะนั้นตรงนี้ขึ้นไปแล้วพักได้แนวนี้นะครับ หนึ่งจุดหกเก้า นะครับ อี เอ็ม เอ support อยู่ขึ้นไปเลยนะ ทะลุ หนึ่งจุดแปดสอง ให้ได้สำหรับ U ตัวถัดไป ไอ อาร์ ซี พี ไอ อาร์ ซี พี โอ้โห นี่ ขึ้นไปนี่ฮะ รันเวย์ขึ้นไปสวยๆ วันนี้ วันนี้ครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เนี่ย สวยๆแบบนี้ครับ ปิดเต็มแท่งอีกแท่งหนึ่งโอเคอ่ะก็เล่นจริงอ่ะนะครับเปิดโดดจริงอ่ะนะครับแล้วก็ลงมา ลงมาครับอีกแท่งหนึ่งขึ้นไปต่อ ลงมาครับไปได้แค่นี้นะครับแต่ก็มารับอยู่แถวแถวแนวนี้นะ เนาะ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะนะครับถ้ายังพักได้แล้วกลับขึ้นไปเออโอเคทรงโอเคอยู่แต่ถ้าพักนิดนึงแล้วลงมานี่เจอกัน หนึ่งจุดแปดหก นะครับกลับมาโซนเดิมเลยนะ สำหรับ ไอ อาร์ ซี พี นะครับตัวถัดไปสีไทยครับ อ้าว ขอพิมพ์ชื่อก่อน เอ๊ะสีไทยไม่เคยดูเหรอ สีไทยนะครับทรงเป็นไงฮะโอ้ sideway ฮะหล่นตุ๊บ หล่นตุ๊บแล้วก็ sideway ตรงนี้ฮะยกขึ้นไปได้แล้วไปได้สุดที่เท่าไหร่ฮะ ใช้ high มาเลยฮะเอาปัจจุบันเลย mark ตำแหน่งไว้นะครับแถวแถว หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับไปได้โอ้แล้วหลุดกลับมาที่เดิมว่ะ แต่ อี เอ็ม เอ แปดเก้า ยังรับอยู่เพราะฉะนั้นต้องยกกลับแล้วไปเล่นเหนือ หนึ่งจุดห้า นะนะครับถ้าเล่นขึ้นไปเหนือ หนึ่งจุดห้า ได้ก็ยังพอลุ้นนะครับไปต่อแต่ถ้าขึ้นไป หนึ่งจุดห้า ชนไม่ผ่านลงมาโอ้ไม่สวยครับงานเข้า ก้าวมาอยู่ในโซนเดิม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ มาดู ถัดไปครับ เอส พี วี ไอ iPhone ไม่ปังหรืออย่างไร แต่ก็เนี่ยฮะอย่างที่คุยกันเนาะเล่นไปแล้วอะนะครับจนตรงนี้ฮะก็ take profit ออกมาแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรครับโหหลุดทุกเส้นเลยว่ะ แล้วก็แนวนี้ฮะหกสิบเอ้ยไม่ใช่หกสิบ หกจุดสี่ รับไม่อยู่อ่ะ ถ้าไม่กลับขึ้นมาเหนือ หกจุดสี่ นี้ไหลนี่จบเลยนะนะครับต้อง stop ออกนะครับสำหรับ เอส พี วี ไอ นะครับอีกตัวหนึ่ง เอส ดี ซี เอส ดี ซี อ๋อเหมือนเมาส์ไปในรายการตอนหุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไงไปแล้วเนี่ยครับทิ้งมาฮะแล้วยกกลับประเด็นอย่างที่บอกครับว่า ตอนบ่ายควรจะกลับมายืนเหนือ ศูนย์จุดเจ็ดหก ให้ได้อะนะครับแต่ เอากลายเป็นยืนไม่ได้นะมา ศูนย์จุดเจ็ดหก เป็นแนวต้านไปซะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องลุ้นวันถัดไปฮะวันจันทร์ว่าจะงัดขึ้นมาได้ไหมถ้าไม่ได้ไหล ศูนย์จุดเจ็ด หลุดนี่จบนะครับสำหรับ เอส ดี ซี นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้หมดไปทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะครับ รบกวนเพื่อนๆเอาไปทำการบ้านไปดูทิศทางกันต่อนะครับ แล้วก็สามารถรับชมรายการต่างๆของทางช่อง isalaryman ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง YouTube isalaryman กดแล้ว Subscribe จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะฮะ มีคอนเทนต์มอบให้สำหรับสมาชิกนะครับ ขอบคุณครับ